ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศยุบสภานะครับท่ามกลางความยินดีปรีดาของคนทั้งประเทศหลายคนถามผมว่าเมื่อยุบสภาแล้วจะร้องเพลงอะไรปะโธ่คุณก็ถามผมได้ จะไปรู้เลยครับเพราะว่าในใจคิดได้แต่เสียงดนตรีทำนองเดียวฮะแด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  แต่แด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  คือสำหรับความรู้สึกผมนะครับผมไม่ได้คิดว่าประชาชนกำลังมองเห็นนายกรัฐมนตรียุบสภาเพื่อเตรียมกลับมาใหม่หลังการเลือกตั้งแต่คนส่วนใหญ่มองว่านี่คือการยุบสภาและลาจากกันชั่วนิรันดร์กับพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีเปิดหัวใจพูดกันตรงนี้เลยนะครับผมไม่เชื่อว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจะกาเลือกพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกแม้ว่าจะมีสว250 คนคอยเป็นลูกคู่ขานรับอยู่ก็ตามการพิสูจน์ความเชื่อนี้ไม่ช้าไม่นานนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งคิดว่าจะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม
มันถอยหลัง 14 ไม่ได้แล้วหลัง 14 มันจะเกินละแค่ 14 มันก็ 55 วันละ
นับเวลากลมๆจากนี้อีกเพียง2 เดือนเท่านั้นนะครับเป็นว่ารู้เรื่องกันไม่มีเกมพิสดารบนดินใต้ดินอะไรที่จะมาขวางมาล้มเลือกตั้งแล้วล่ะครับทุกอย่างก็จะเดินไปตามทางนี้ผมเชื่อว่าบรรยากาศในสนามเลือกตั้งการแข่งขันหักล้างกันในทางนโยบายแม้ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญแต่ความเข้มข้นจะไม่มากนักเนื่องจากประชาชนเขาเข้าใจว่าแต่ละพรรคที่ประกาศนโยบายก็ฟังดูน่าตื่นเต้นนะครับแต่ว่าพรรคที่จะทำได้จริงหมายถึงมีศักยภาพที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมีไม่กี่พรรคและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคที่เคยมีผลงานเป็นรัฐบาลแล้วทำนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนมาแล้วยิ่งมีน้อยยิ่งกว่าน้อย ดังนั้นสิ่งที่จะเข้มข้นกันจริงๆคือการใช้อำนาจรัฐใช้ทรัพยากรกระสุนดินดำเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนสนับสนุนจากประชาชน ตรงนี้ชี้ไปเลยครับว่าเครือข่ายพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันนี่แหละได้เปรียบเรื่องทรัพยากรและอำนาจต่างๆอู้ฟู่กล้ามใหญ่กันทุกพรรคครับส่วนอีกข้างหนึ่งคือพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นรองในมิตินี้แต่ความล้มเหลวของรัฐบาลและนายกมาตลอด 8 ปีนี่คือจุดแข็งซึ่งฝ่ายค้านเขาถือร่วมกันอยู่ผมเชื่อว่า เราจะเห็นบรรยากาศการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับกกต.เขาก็คงไม่เห็นนะเพราะเขาไม่เคยเห็นมาตลอดอยู่แล้วแต่การใช้เม็ดเงินในสนามเลือกตั้งทั้งบนดินและใต้ดินจะเกิดขึ้นอย่างน่าสยดสยองแน่นอนแล้วจากการตระเวนไปปราศัยของผมทั่วประเทศประชาชนเขาพร้อมรับเงินด้วยนะครับแต่จะเลือกหรือเปล่าคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่เลือก เขาคิดที่จะเลือกพรรคการเมืองที่ทำงานได้จริงและยืนอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลปัจจุบันเงินมันอาจจะสร้างความฝันให้คนบางคนบางกลุ่มได้นะครับแต่ซื้อใจคนไม่ได้ผมเชื่ออย่างนั้นการย้ายพรรคของนักการเมืองถ้าจะมีบ้างก็ประปรายกระเซ็นกระสายแล้วนะครับเพราะว่าเขาย้ายกันเสร็จหมดแล้วแต่ที่พลเอกประยุทธ์ต้องยุบก็เพื่อเป็นหลักประกันและเปิดช่องทางกฎหมายให้พวกที่ย้ายมาลงสมัครได้หาเสียงกันไปเที่ยวนี้สิ่งที่น่าจะเป็นก็คือถึงจุดหนึ่งทั้งประชาชนและพรรคการเมืองจะเห็นภาพเดียวกันว่าจุดตัดสำคัญของการเลือกตั้งคราวนี้อยู่ที่จะเอาหรือไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเลือกฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันก็แน่นอนแล้วครับประยุทธ์กลับมาหรือถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาชนะไม่เด็ดขาดประยุทธ์ก็มาอีกเหมือนกัน ดังนั้นพรรคการเมืองซีกรัฐบาลเขาต้องทำทุกวิถีทางไม่ให้ฝ่ายค้านแลนสไลด์ส่วนพรรคฝ่ายค้านพรรคใดพรรคหนึ่งก็ต้องสู้สุดชีวิตเพื่อแลนสไลด์ให้ได้ถ้าพรรคฝ่ายค้านเขาแลนสไลด์แล้วตั้งรัฐบาลได้เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์และบรรดานายทหารที่เดินตามกันมาจะกลับบ้านเลี้ยงหลานแน่ๆส่วนพรรคการเมืองที่ทั้งคู่ตั้งเอาไว้น่าจะถึงคราวอวสานไม่ว่าจะบ้านใหญ่บ้านใหม่อยู่ในนั้นผมว่ากลับบ้านเก่าหมายความว่าภาพความเป็นพรรคเฉพาะกิจจะปรากฏชัดและสูญสลายไปในที่สุดสิ่งที่น่าสนใจก็คือก้อนคะแนนของฝ่ายอำนาจนิยมอนุรักษ์นิยมที่พลเอกประยุทธ์ไปเทคโอเวอร์มาจากพรรคประชาธิปัตย์จะเคลื่อนตัวอย่างไรหากรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐมีอันต้องสูญสลายจะถอยกลับไปที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์แกก็นั่งลุ้นอยู่เพราะหากเลือกตั้งคราวนี้ประชาธิปัตย์ได้เท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมจะเห็นคุณอภิสิทธิ์ยกพวกมาเทคโอเวอร์ประชาธิปัตย์อีกทีแน่ๆหรือก้อนคะแนนนี้จะเดินหน้าต่อไปสนับสนุนฝ่ายเสรีนิยมฝ่ายประชาธิปไตยในการเลือกตั้งครั้งถัดไปนักสังเกตการทางการเมืองทั้งหลายก็จับตามุมนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่พูดก็พูดเถอะครับในซีกฝ่ายประชาธิปไตยผมว่าพรรคเพื่อไทยก็เหลือโอกาสครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ คือเที่ยวนี้ถ้าแลนสไลด์ตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้แล้วใช้นโยบายแก้ปัญหาประชาชนถูกจุดหลักการประชาธิปไตยถูกต้องก็ไปต่อได้ยาวๆแต่ถ้าไม่เช่นนั้น มีสิทธิ์จบข่าวเหมือนกันนะครับผมว่า